มาจากกัวลาลัมเปอร์ค่ะ มาเลเซียค่ะกลับไปก็เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะเสี่ยงโชคค่ะหวยมาเลเซียค่ะ
กัวลาลัม
ได้รางวัลที่หนึ่งค่ะขอโชคลาภไว้ก่อน มีเงินในกระเป๋าไว้ก่อนจะเท่มาก
คือผู้ใหญ่ก็คือรับปากโอเค งานที่หนูทำคือเป็นระดับประเทศอยู่แล้ว เจรจากับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเมตตาสงสาร ก็คือรับปากโอเค คุณอาจจะเจอในสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้
เจริญสุขเจริญพรญาติโยมนะผู้มีศรัทธาในบารมีพ่อแก่กรุงเก่าอาสมฤาษีเนรหรือว่ามีศรัทธาในกุมารเจ้าโสเฮงนะฝากบอกญาติโยมแล้วกันว่าในทุกๆวันเนี่ยอาสมฤาษีเนรนะมีการทำพิธีตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสจะยกเว้นวันศุกร์วันเดียวอาสมฤาษีเนรจะมีพิธีลงพลักหน้าทองและก็เจิมมือเปิดดวงเศรษฐีใหม่ตามรูปแบบโบราณโบราณจะเริ่มทำพิธี 10:30 นลงพลักหน้าทองก็เป็นการเสริมเมตตาเสริมบารมีเสริมอาสง่าราศีให้คนรักคนนิยมชมชอบจะไปค้าไปขายไปหาเงินหาทองก็จะได้รับข่าวดีการเจิมมือก็เจิมเพื่อเป็นกำลังพลังใจให้ญาติโยมเจิมมือเนี่ยเจิมด้วยกัน3ตำแหน่งตำแหน่งแรกคือหน้าผาก
เปิดณเมตตาให้คนเห็นคนรักนิยมชมชอบ อีกอย่างหนึ่งคือจะเจิมฝ่ามือด้านซ้าย เปิดเส้นวาสนาฝ่ามือด้านขวาเปิดถุงเงิน การเจิมมือของอาสมฤาษีเนนเนี่ยจะเจิมด้วยแป้งเสกกวนอู กวนอูคือแป้งเสกแห่งชัยชนะ พร้อมกับผงปัทมัง อิทิเจ มหาราชตีนิสิงเหนและโสรสมงคลที่เราได้ร่ำเรียนมา
มาจากกัวลาลัมเปอร์ค่ะ มาเลเซียค่ะ รู้สึกศรัทธาแล้วก็อยากมาลูกสาวพามานี่ครั้งที่ 3 แล้วค่ะ กลับไปก็เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะเสี่ยงโชคค่ะหวยมาเลเซียค่ะ ได้รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอโชคลาภไว้ก่อน มีเงินในกระเป๋าไว้ก่อนจะเท่มาก ลูกสาวนี่คือขอเรื่องงานค่ะ
เจรจาค่ะกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเมตตางานที่หนูทำคือเป็นระดับประเทศอยู่แล้ว คือสิ่งที่หนูพูดไปทั้งหมด ถ้าคนอื่นฟังเขาก็อาจจะแบบไม่ได้สนใจ แต่คือผู้ใหญ่ก็คือรับปากโอเค หนูมองว่าถ้าหนูขอแล้วหนูได้ แล้วหนูรู้สึกว่าแบบมาจากเขาหนูก็จะให้หนูก็จะทำตามหนูก็จะเคารพมันอยู่ที่ความรู้สึกอะค่ะ แต่ถามว่ากราบไหว้ไว้ก็ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือไหว้พ่อไหว้แม่หนูให้แม่10,000หนูก็จะได้มา100,000หนูให้แม่100,000หนูก็จะได้มา1,000,000เป็นอย่างนี้ตลอด แต่ก็หนูก็ได้มาจากปู่นี่แหละค่ะสำหรับหนูหนูมองว่าขอคือขอเพื่อความสบายใจ การทำงานก็คือเราต้องทำงานอยู่แล้ว แต่กราบไหว้ก็คือกราบไหว้ คุณอาจจะเจอในสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ ถ้าจะพูดย้อนไปอะถ้าไม่มีพ่อแก่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนูมองว่าวันนี้หนูก็คงไม่ได้อยู่ถึงทุกวันนี้ หนูเคยรถคว่ำรถคันสีแดงที่หนูขับมา หนูสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่าหนูไม่มีรอยแผลรอยบาดแม้แต่นิดเดียว ทุกคนยังถามเลยว่าทำไมถึงไม่เป็นอะไร แต่พ่อแก่ก็คือหูหัก บางคนมองว่าเสียแล้วหูหักแล้วล้าวแล้วจะทิ้งหนูไม่ทิ้งเพราะหนูมองว่าท่านรับแทนไว้ทุกอย่างความศรัทธามันเกิดปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ
เราเป็นคนมีความเชื่อให้ความเชื่อของคนเราเนี่ยมีคุณค่าปัจจัยตรงนี้เราเอาไปทำคุณงามความดีแก่สาธารณประโยชน์ยังไงก็ฝากญาติโยมไว้ด้วยแล้วกันนะใครมีโอกาสจะมาลงพลักหน้าทองจะมาเจอมือเปิดดวงเศรษฐีอาสมฤาษีเนรเชิญได้ทุกวันนะตั้งแต่เวลา 10:30 น.ยกเว้นวันศุกร์วันเดียวนอกนั้นมาได้ทุกวันเลยจ้ะ